สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีอีกครั้งค่ะ คุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้มาพบมาเจอกับเซียนซองนะคะ ช่วงบ่ายๆค่ะ บ่ายวันเสาร์ที่ สี่ พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ คลิปนี้นะคะตามสัญญาตามเสียงเรียกร้องค่ะคุณพ่อคุณแม่สำหรับเลขล่างอย่างเดียวนะคะ ชุดสี่หางแตกตรงๆไม่ต้องกลับนะคะ เอฟ ซี ถามกันเขามาหลาย ถามโพดถามโพบ่ล่ออีหยังดอก คือคักคือแน่แถงงวดที่ผ่านมานะโอ้ยฟันมาสี่หางล่างอย่างเดียว แถมยังบอกว่าตรงบ่ต้องกลับอีกต่างหาก มาของเพิ่นอีหลีคุณบอกคุณแม่หนึ่งเจ็ดตรงๆไม่ต้องกลับนะคะ จังใดมือนี้นะคะ เจนซองได้แนวทางใหม่มาแล้ว ได้แนวทางงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด มาฝากแล้ว ก่อนสิไปรับชมรับฟัง เขามาแล้วกดไลค์กดแชร์ก่อนคุณพ่อคุณแม่ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันนะคะ ให้กำลังใจทางช่อง ให้กำลังใจผู้ที่เพิ่นเอาแนวทางมาปล่อยให้เฮาฟรีๆนะคะ แล้วกะคอมเมนต์มาพูดมาคุยกัน ว่าเป็นจังใดส่งคือบอมีไผได้โชคได้ลาภนำแนวทางนี้บองวดที่ผ่านมาคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ และกับผู้ใดยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดไว้นำนั่นล่ะ เออ จะได้บ่พลาดแนวทางดีๆ เวลาทางช่องเอามานำเสนอเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ บอกเลยว่าคลิปนี้นะคะ เรียกร้องกันหลายตั้งแต่เซียนซองลงคลิปแรกของงวดนี้คุณพ่อคุณแม่ว่าคอมเมนต์มา ทั้งทักมาโทรมานะคะ อยากได้แห้งว่าซั่นเพิ่นคือแม่นคักแท้เซียนซองกับบ่ฮู้คือกัน <laughs> บ่ฮู้คือกันว่าเพิ่นคือแม่นแท้เนาะคุณพ่อคุณแม่ แต่ก็มีเขามีหลุดหั่นละบังเอิญงวดที่ผ่านมามันอาจจะเป็นความบังเอิญว่าซั่นเจ้าของตัวเลขเพิ่นก็ทอมโตทอมโตนะคะน่าจะเป็นความบังเอิญว่าซั่นบังเอิญเลขมันตรงกันเลขเพิ่นเข้านะคะ เข้าคักเขาแน่หนึ่งเจ็ดตรงๆไม่ต้องกลับนะคะ เดี๋ยวโชว์หลักฐานเก่าก่อนเดี๋ยว เอฟ ซี ที่เขามาเบิ่งไม่ติดตามไม่สิหาว่าเซียนซองเว้าเองเออเองนะคะ โชว์ ดี เอ็น เอ ก่อนนะคะ นี่ นี่ละที่เซียนซองได้นำเสนอที่จริงแนวทางนี้เนาะงวดที่ผ่านมาสองพฤษภาคมหกเจ็ดที่ผ่านมากำมาตองงวดจังซี่ละคุณพ่อคุณแม่เอ่อเลขออกได้มือถึงสองมือนี่ละเพิ่นก็ปล่อยมาให้เลยนะคะ ปล่อยมาในทุกๆงวดจะมาสี่หางแบบนี้นะคะ เจ้าของตัวเลขเพิ่นบอกว่าเป็นล่างอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ต้องเป็นตัวตรงบ่ต้องกลับนะคะ ตามสูตรของเพิ่นเนาะแต่ว่าบางงวดมันก็มีสลับแน่นะคะ อาจเทียห้าลังเทียกับไปบนแน่นะคะ หมายถึงว่าที่เฮาเก็บสถิติไว้เนาะ งวดที่ผ่านมา มาลางของเพิ่นอีหลีนะคะฟันล่างเป็นล่างนะคะเพิ่นให้มาสองเจ็ด สองเก้า หนึ่งเจ็ด เก้าศูนย์ว่าซั่นเข้าหนึ่งเจ็ดล่างตรงๆนะคะไม่ต้องกลับจริงๆนะคะนี่ละเป็นยัง เอฟ ซี แฟนช่องนะคะคือตามกันหลายแถสำหรับแนวทางนี้เนาะ วันนี้นะคะเจ้าของตัวเลขเพิ่นบอกว่าฟันไปตั้งแต่ตอนงวดพี่ละเอาไปเลยนะคะให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งแล้วก็เอาไปยิบไปจับลอตเตอรี่สิได้ทันท่วงที่นะคะลอตเตอรี่ออนไลน์แน่นะคะบ่ออนไลน์แน่ก็เริ่มจำหน่ายแล้วมักโตใดก็ลองไปเลือกเบิ่งนะคะสำหรับล่างอย่างเดียวสี่หางแตกนะคะ อ่าก่อนสิไปเบิ่งแนวทางใหม่นะคะพักเบรกโฆษณาจากหน่อยคุณพ่อคุณแม่สำหรับใครที่สนใจครีมหน้าใสนะคะอยากสวยเหมือนเซียนส่องนะคะติดต่อมาเด้อคุณพ่อคุณแม่วังหันนี่ก็มีได้หลายออเดอร์แล้วนะคะทักมาเนาะศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่นะคะฝ้ากระจุดด่างดำนะคะรอยสิวแน่นะคะลูกขมขนกว้างแต่งหน้าบอกเขาหน้ามั่นหน้าแบบ หน้าบ่เนียนนะเออติดต่อมารักษาได้นะคะ ทาเฉพาะกลางคืนเท่านั้นนะคะอยากสวยอยากรออย่าลืมติดต่อมาเด้อคุณพ่อคุณแม่ใช้ก่อนสวยก่อนนะคะใส่ที่หลังกะงามที่หลังหละเออเลขนะเอาไว้เป็นเรื่องโชคเรื่องลาภนะคะเรื่องดวงนะคะแต่ว่าความสวยความงามไม่ต้องพึ่งดวงนะคะพึ่งครีมตัวนี้ก็พอทักมาโหลดเจือโหลดนะว่ามันใส่ดีขนาดเออลองเอาไปใส่เนี่ยใช้อย่างน้อยติดต่อกันอย่างน้อยสองกระปุกขึ้นไปนะคะเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแน่นอนนะคะทักมาเด้อคุณบอกคุณแม่เด้อ ตามเบอร์นี่ละล่องให้แล้วละเอ้ยเว้าดูไล เอฟ ซี กับสีลำคาญนะคะเฮาว่าเบิงแนวทางกันดีกว่าเนาะ ล่างอย่างเดียวนะคะตรงๆไม่ต้องกลับนะคะถึงเพิ่นสิบอกว่าบ่ต้องกลับก็อย่าลืมเพื่อนำแน่ล่ะหาลังเทียน่ะเออถ้ามักเนาะเอานี่เว้าถึงเฉพาะคนที่มักคนที่ถือใจเลขสี่หางนี้ในงวดนี้นะคะ ถ้าชอบนะคะเราก็แค่สี่หางเนาะคุณพ่อคุณแม่ก็กันไว้หน่อยนะคะเพราะว่าบ่มีไผเก่งปานนั้นว่าสิบอกเลขถูกตลอดหรือสิฮู้ปานนั้นว่าเลขมันสิมาตัวนี้แท้บ่ตัวนั้นแท้บ่นะคะสิเป็นโตตรงแท้หรือว่าจะเป็นล่างแท้นะคะบ่มีไผฮู้เด้อคุณพ่อคุณแม่วิเคราะห์ดูดีๆนะคะไต่ตองดูดีๆนะคะ ล่างอย่างเดียว งวด สิบหกพค หกเจ็ดที่แรกเซียนส่องกับบรูดอกว่าเลขเพื่อนเขาพอลงคลิปนะคะ สรุปแนวทางบ่เนาะ เอฟ ซี มาคอมเมนต์ว่าโอ้ยแสดงว่า เอฟ ซี นี่จอบคักก็เซียนส่องอีกนะ <laughs> เพราะเซียนส่องนำเสนอไปหลายแนวทางเนาะคุณพ่อคุณแม่ก็บ่รู้ว่าผู้ใดปล่อยหยังแน่นะคะนำเสนอไปมันก็หลายแนวทางหลายตัวเลขก็เลยจำบ่ได้ เอฟ ซี จำได้ดีคักนะบอกเลยตามด่วนๆตามเดียวนี้ว่าซั่นหาวมาเบิ่งกันสำหรับงวดนี้เนาะ โอ้ย เป็นโตมาแห้งในงวดเมื่อกี้เลยคุณพ่อคุณแม่อ่ะ เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด แปดห้า แล้วก็แปดเจ็ดค่ะ เป็นจังไดบาทนี่อ่ามันสิมาลอยงวดนี่อีหลีบ่เจ็ดห้าแปดเอเจ็ดห้านี่ กับแปดห้านี่คุณบอกคุณแม่งวดเมื่อกี้นี่ป้า ดโผดโพถ้าได้แปดห้านี่เนาะ เอาลองพิจารณาเบิ่งนะคะสำหรับแนวทางงวดนี้เซียนส่องได้มาเจ้าของตัวเลขเพิ่นปล่อยมาแล้วเฮากับจวดจาดฟาดยาวเลยนะคะเอามานำเสนอให้ท่านท่วงที่คือจังว่าหะละ ถ้ามีคนมักนะคะจะได้ฟ้าวไปเบิ่งลอตเตอรี่นะคะหยิบจับไว้ก่อนเนาะหามีโชคมีหมานคุณพ่อคุณแม่หางวดนี้แตกของเพิ่นอีกนะคะสำหรับเลขล่างอย่างเดียวนะคะชุดสี่หางแตกประจำงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกเจ็ดปล่อยออกมาแล้วนะคะก็มีเจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด แปดห้าแล้วก็แปดเจ็ดค่ะเจ้าของตัวเลขเพิ่นบอกตรงเท่านั้นไม่ต้องกลับนะคะอันนี้คือความมั่นใจที่เพิ่นฟันมาเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะจำเจ็ดเจ็ดนี่ก็บ่ต้องกลับเด้อว่าสั่นเพิ่นว่านะเออ <laughs> เออเล่นมุกแน่จักหน่อยนะบ่ได้เล่นโดนแล้ว <laughs> เล่นเองหัวเองก็ได้ตัวห่วยบ่มีไผหัวให้ก็หัวเราะเจ้าของเองโลดนะเซียนส่องก็ได้เอาเป็นหลายๆเขาสั่น เอฟ ซี อ่ะแคปหน้าจอไว้ดูนะคะอย่าลืมอย่าพลาดเด้อคุณพ่อคุณแม่พิจารณาเบิ่งนะคะคือเก่าเหมือนเดิมชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นบ่มีไผสิมาฮู้ได้ปานนั้นดอกว่าเลขจะมาแท้บ่นะคะโตได้สิออกแท้นะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตนะคะบ่มีไผยังรู้อนาคตได้จริงดอกเนาะ อ่าลองดูเนาะอ่าโอเคนะคะมีแนวทางดีๆเด็ดๆที่คุณพ่อคุณแม่รอคอยนะคะเซียนส่องได้มากอะฝากออกมานำเสนอเลยนะคะจะได้รู้ทันเหตุการณ์นะคะทันท่วงที่วิเคราะห์ไวๆตัดสินใจได้ไวๆนะคะจะได้ฝ้าวหยิบฝ้าวจับก่อนหมู่ก่อนพวกเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะจะในคลิปนี้กะชัดเจนแล้วนะคะนำมาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่แล้วคลิปหน้าก็ยังเป็นที่เด็ดอยู่ดิเออบอกได้เลยว่าที่เด็ดอีกเหมือนกันนะคะ เอฟ ซี รอคอย เอฟ ซี ถามหาบอกเซียนส่องตามคือกันนะคะสำหรับหลักร้อยโคตรแม่นนะคะมาแล้วนะคะ เอฟ ซี สายวิ่งสายเมื่อยสายแลนสายมาราธอนนะคะเอาไปวิ่งเอาไปจับคุณพ่อคุณแม่ได้โชคได้มานอีกแล้วสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะจังใดมารอลุ้นกันนะคะถ้าติดตามในคลิปถัดไปนะคะว่างวดนี้สิบหกพฤษภาคมหกเจ็ดเพิ่นจะปล่อยโตใดไม่เฮาได้ลุ้นนะคะเออเห็น <laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ชัดเจนนะคะ ก่อนที่จะปิดคลิปเหมือนเดิมนะคะ ขอฝากเนาะสำหรับผู้ใดนะคะ สนใจในความสวยความงามนะคะ อยากสวยอยากหล่อนะคะ ติดต่อมาหาเซียนส่องนะคะ ตอนนี้ยังพร้อมส่งอยู่นะคะ แนะนำให้คุณพ่อคุณแม่ฟ้าวสั่งอย่าตัดสินใจช้าเด้อคุณพ่อคุณแม่ เพราะว่า เพิ่นบอกว่าอีกโดนพุนเดอร์บันนี้จังสิได้นะคะ เพิ่นสั่งผลิตอยู่นะคะ อีกนานพอสมควรนะคะ น่าจะรอประมาณครึ่งเดือนเลยนะคะสำหรับเมิดล็อตนี้ไปแล้ว จังใดผู้ใดที่สนใจหรือว่าใส่อยู่แล้วกำลังสิเบิดนะคะ ให้ติดต่อมานะคะ เดี๋ยวครีมจะหมดเดี๋ยวมันจะ ใช้ไม่ต่อเนื่องเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ โอเคเนาะขอฝากไว้นะคะ โทรมาก็ได้ทักมาก็ดีนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ นะคะ จะขึ้นว่าบุญนำโชค สาม นะคะ อ่ะสำหรับคลิปนี้เซียนส่องขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะได้ฝากไปเฮ็ดที่ดีที่เด็ดลงให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งอีกเนาะ ขอจบไว้แค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ